เค สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กันในช่องมะเขือเทศวันนี้เราก็จะมาดันแรงนะครับ โดยที่วันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะชนะหรือเปล่า แต่ผมก็จะเล่นนะครับ จะสังเกตว่าแรงผมไม่ได้ต่างจากคลิปที่แล้วเลย เพราะว่าผมไม่ได้กดดันนะ ผมจะมาดันพร้อมทุกคนนะครับ ถ้าวันไหนใครอยากจะมาเล่นด้วย ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะ แล้วก็นัดเวลาไว้ ผมจะอัดคลิปในวันนั้นแหละ อ๋อวันนี้ผมก็อยากเล่นคีล่าอยู่นะ แต่ เหมือนจะไม่ได้เล่นครับ carry ตัวอะไรดี carry หรือ sup เพื่อนจะให้เราเล่นอะไร ถ้า carry ผมเล่นเทลอะ เพราะว่าเทลมันเป็นตัวที่ผมว่าเก่งนะ แต่ส่วนใหญ่ผมเล่นไวโอเลตนะ ถึงผมจะเล่นไวโอเลตไม่เก่งก็ดูคนสุดท้าย เขาจะเอามาหลอก support หรอ หรือว่ามาหลอกยืนเลน ก็มาหลอกเนี่ยแท้ง นายต้องการอะไรจากมาหลอกเนี่ย แวนเหรอ แวนได้ไหม ทุกคนแวนได้ไหมเออว่าแต่ เทล นี่ไงเทล โอเค อ่ะ ผมเล่นเทลครับ โอเค ตานี้ทีมผมก็จะมีซานิด นะครับ ผมเล่นเทลไม่ได้เก่งนะ เล่นไม่เป็นด้วยซ้ำ ซานิด ไอริ แล้วก็โตโร่ ส่วน ทีมเขาก็จะมี บัตเตอร์ไฟ ลาตายา มีน่า แล้วก็ เวเลส แล้วก็แวนนะครับ ก็ตามนั้นนะทีม เขากับทีมเรา ผมต้องดูครับว่า support จะเป็นงานหรือเปล่า ถ้า support ไม่เป็นงานเราก็แพ้ครับ <laughs> ผมบอกแค่นี้แหละ เพราะว่าการที่จะเป็น ทีมเราจะชนะเนี่ย support ต้องเก่ง ต้องเล่นเป็น แบบวิ่งไปฟันช่องเช่งช่องเช่งเดินนำหน้า ไม่ใช่เดินอยู่หลัง carry แต่เทลเป็นตัวที่ยืนเลนเดี่ยวได้นะ แต่ผมว่าตัวที่ยืนเลนเดี่ยวได้เก่งที่สุดน่าจะเป็นไฮยาเตะ นะครับ ผมขอมอบตำแหน่งยืนเลนเดี่ยวโหดที่สุดให้กับไฮยาเตะ เฮ้ย แล้วโตโร่อ่อนให้คนอื่นเหรอวะ เฮ้ยเพื่อนนายออกมาได้แล้วนายอ่อนให้เขานานเกินไปแล้ว เฮ้ยเป็นว่ะ เอาไปช่วยฟาร์มเหรอวะ แทนที่มันจะวิ่งไปเฝ้าวับแดง โอเค มันไม่วิ่งไปเฝ้า buff แดงครับ เฮ้ยแล้วเราได้เปรียบนะ เพราะว่าเทลมันโหดกว่าแวนอยู่แล้ว นะครับ ได้จังหวะตีป้อมแล้วก็ตีครับ เราเอาป้อมแรกเขาให้แตกก่อนยิ่งดีครับ เราจะได้พื้นที่เล่นเยอะๆนะครับ เราจะได้เล่นเยอะๆเราจะมีพื้นที่เล่น เฮ้ยได้ first blood สวย ฟิวฟิวฟิว ก็นี่แหละครับ เราก็ได้ first blood แล้วนะ แต่ฝั่งเขา เสียนะ ฝั่งเขาเสีย first blood เราก็ตีป้อมมาตีป้อมชิวๆครับ carry เดี๋ยวแวนเขาจะวิ่งมาแต่ เราก็กดเขาไปครับไม่ให้เขาได้เงินง่ายๆนะ เราจะไม่ให้เขาเล่นง่ายๆนะ ไม่งั้นเขาจะเล่นง่ายเกินไป เฮ้ยไม่โดนอะไรเนี่ยเมื่อกี้ขนาดเราเปิด set item ดูนะยัง ตีไม่โดนเราเลย มันทำหมด รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยตอนมานาหมดนี่แหละ เฮ้ยเวเลนมาเวเลนมันโหด ใจเย็น ฟิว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  ตีมัน ฟิว ถอยมาก่อนเพื่อน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหนีเสือป่าจระเข้ ผมหนีเวเลสผมมาเจอบัตเตอร์ไฟ บันเทิงไหมล่ะครับ ช่างมันเถอะ ตอนนี้ ผมตายคนเดียวในทีมปะ เฮ้ยโตโร่ก็ตายนี่หว่า respawn เฮ้ยแล้วซานิสไปยืนทำอะไรเนี่ย ซานิสแผ่นนี้โหดมากนะครับ ถ้าดักพุ่มนี่แบบ โหยิ่งกว่าโปรอีกอะ <laughs> มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น ถอยถอยให้ป่าเราเอาเอ้ามัน FK หรือเปล่าวะ เดี๋ยวซานิสมันไปดักพุ่มหรือมัน AFK เฮ้ย ได้ไหมนะ โดดเลยโดด เฮ้ยพุ่งไม่โดนหรอ นายพุ่งไม่โดนหรอ เงียว ยิงยิงยิง ยิง carry พยายามตี carry นะอย่าตีแท้ง ต้องได้ item ละลายแท้งก่อนถ้าจะตีแท้งอย่างเช่นมูรามาสะ แล้วก็ให้คิกซี่เฝ้าเลนไปนะ เฮ้ยช็อตนี้ผมอยากได้ป้อมกลางมาก ถ้าได้ป้อมกลางผมจะเท่สุดๆไปเลย ฟาร์ม เห็นด้วย ซานินมันไม่ทำอะไรเลยอะ ทุกคนดูสิ ได้อ๋อเหมือนโตโร่มันสั่งให้ฟาร์มอ่ะ ผมว่าคีล่าผมน่าจะป่าเนี่ยคีล่าผมตบไป10 ตัวละ เอาจริงนะ เขาว่ายังไงคีล่ามันก็เป็นตัวที่โหดที่สุดนะโหดตลอดกาลเลย นี่ครับ ตีตีตี โอ้โห คิวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ล้านนะเพื่อน เรายิงด้วยลูกธนูของเราโอ้โห แล้วใครมาล้านนกวะคิกซี่วะ เงียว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  ยิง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  นี่แหละครับเลน carry ตีป้อมครับ carry ตีป้อมไวมาก ได้ป้อมนี้ดีใจ เอาบวกไม่ยั้ง บวกไม่หยุดบวกไม่หยุด เอาแวนห้าวตอนนี้ damage เราก็เริ่มมีแล้วนะเพราะว่าเราเริ่มได้ของ นะครับ เฮ้ยถอยมาโตโร่ กูรู้ว่ามึงถึก มานาจะหมดแล้ว รู้สึกสงสารมานามาก บัตมาบัตมา โตโร่บัตมาเพื่อนแทงให้หน่อยโอ้โหยิงผิดที่ ทุกคนถอยมา carry ไม่อยู่แล้วตัวทำ damage ไม่อยู่ โตโร่ เมื่อกี้โตโร่เขาคิดว่าผมน่าจะยังอยู่นะ เขาเลยสู้ต่อไป แต่ว่าผมตายแล้ว ฟาร์ม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าโตโร่สั่งให้ซานิสไปฟาร์มหรือเขาบอกว่า ฟาร์มทำอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจกับโตโร่เหมือนกัน เฮ้ยแต่ตอนนี้แวนมันจะตีป้อมเราแล้ว แวนหรือมีหน้าคนเดียวมีหน้าคนเดียวไม่ต้องกลัวครับ บอกเลย late game เทลยิงไหลเป็นน้ำ ผมบอกเลย โอ้ยใจเย็นนะเพื่อนๆ ตรุม ไม่มีท่าหนึ่ง เวนเอ้ย คือเทลตอนไม่มีท่าหนึ่งผมว่ามันตีเบามากเลยนะ เฮ้ยนาตาย่านาตาย่า ไปกันโตโร่ รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง ยืมพ่อมา รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงโอ้โหอย่างโหดครับ เทลมันเริ่มมี item แล้วไง รอผมได้ดาบดูดเลือดก่อน หรือว่าผมจะซื้อดาบดูดเลือดก่อนดีไม่รู้สิ เนี่ยลาดกันแล้วด่าไหมฮะ ลาดตรงไหนอะผมก็ยิงซอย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 นะ ผมก็ทำหน้าที่แบบ carry อะก็ยืนยิง ก็ยืนตีอะ แปลกตรงไหน carry คงยืนไม่ตีแหละ กูไม่ตีมึงก็บอกไอ้นี่ไม่ตีมันไร้ประโยชน์ไอ้โง่ พอกูตีไอ้เวนนี่มันลาดที่ไหนวะ
I've got all the time in the world.
ว้าวเลนล่างแตกตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่ะ ไปได้นะเนี่ย โอเคบัสโดดแล้ว โดดแล้วก็สวยดิ ยังสวย โอ้โห มันรวมตัวกันมากระทืบพวกผม เฟี้ยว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 ไอรีมันโหดนะแผ่นเนี้ย ผมก็เลยไม่กลัวนะที่เพื่อนเข้า โอ้โหโห เจ็บเว้ย
An ally has been defeated.
ขอกลับบ้านก่อนละกันรีคอรีคอ คออะไร คอแตก
Behold.
ตายหนึ่ง
Defeated an enemy.
ไม่เป็นไรครับ ได้ค่าเยอะอยู่ ทุกคนเราฆ่าโด่งเลย
Has been defeated.
ดูเทวนะสิ ฆ่ายับเลยวะ ทุกคนเราต้องหาวิธีดันป้อมบ้างแล้วล่ะ นะไม่งั้นเราแพ้แน่ เพราะว่าฝั่งเขาเขารู้แล้วว่าเขาสู้เราไม่ได้เขาต้องเอาป้อมนะครับตอนนี้ นะ ผมก็มั่นใจอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ ไปเอาป้อมกลางแต่คลิปเข้าบ้าน โอ้โหคลิปมันตีป้อมแรงไง นี่แหละโอ้โห นี่แหละครับสิ่งที่น่ากลัว
Your tower has been destroyed.
คลิป น่ากลัวกว่าคนก็คลิปเนี่ย รอได้ก่อน อุ้ยโดน โอ้ย
Been defeated.
ผมต้องเกิดแล้ววะ ไม่งั้นแพ้แน่เฮ้ย ทุกคนถ้าผมดันกลางนี่ได้ปะ ได้สิ แต่ต้องไม่มีคนมากันกลาง เทบัตมาว่ะ เอาแม่งในป้อมเลย โอเค บัตไม่อยู่ละ เอาป้อมครับ ซอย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 ป้อม เราได้2ป้อมนะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ซอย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  รอบนี้ถ้าเราตายเราก็ไม่เสียดายอ่ะ
Your team
ซอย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 เพื่อเราสู้กันอยู่ดันป้อมจบได้ปะเนี่ย ถ้าจบได้นี่ฮานะครับ อุ้ยบ้านใหญ่บ้านใหญ่ซอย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  ยิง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  ไม่ไหวอ้า อุ้ยเลือดป้อมจะหมดแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวจบเร็วเกิน ว้าวเรา ผมว่าแล้วทำไมเราแรงจัง เราได้ดูเลือดแล้ว ถอยมาก่อนเพื่อน บริการดันป้อมครับ <laughs> ป้อมกลางคือแบบแตกยับอ่ะ นะครับ ระเบิดเป็นจุน เป้าหมายต่อไปของผมก็คือป้อมล่างนะ คือเป้าหมายที่ เพลินแน่ๆบอกเลย เดินยิงแถบๆล่าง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 เนี่ยป้อมเนี่ย สกิดป้อมหน่อย จะไปสกิดป้อมแล้วนะ นี่แหละครับ player สายชาวไร่ ยกตัวอย่างซานิส มันฟาร์มทั้งวันจริงๆอ่ะ เราก็มาแยกดันนะ ระหว่างที่เพื่อนบวกกันอยู่
Your team has destroyed a tower.
เอาแล้ว ทุกคน จำคำนี้ไว้นะ ถ้าเจอเทลในแรง ระวังตัวปกป้องป้อมเยี่ยงชีวิตครับ
Team has destroyed a tower.
เอาแล้ว เทลมันดันป้อมอีกแล้ว ตอนนี้ฝั่งเขาน่าจะแบบเฮ้ยเทลมันดันป้อมอีกแล้ว เทลมันดันป้อมอีกแล้ว ไม่นะ
You have been defeated.
แอบอย่างเดียวเลย แอบครับ แอบดันป้อม ป้อมเขาคือแบบไหลเป็นน้ำ เลิกเล่นซะนะ ซานิสมันแอบจริงนะทุกคน ผมก็วิ่งไปไล่ยิงอ่ะ ดูป้อมเขาดิ ป้อมแบบเละอ่ะ ผมจะเอา mega creep ให้ได้นะ เพราะว่า ยังไงเขาก็ฆ่า mega creep ไม่ได้อ่ะ เอาจริงนะ ผลงานเอกเราอยู่ที่เลนกลาง นี่คือผลงานครับ ตาหน้าฝั่งนู้นเชิญ ผมไปหน่อย
Kratos has been defeated.
เขาถึงกับให้เราเชิญ เราต้องเล่นด้วยละมั้ง ดีป่าวะ เทล
Be afraid.
ระวังเทลนะครับทุกคน แม่งดันป้อมยิกยิกเลย แบบใช่ เด็กๆไปน้อง ตีป้อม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  นี่แหละครับ ความบรรลัยที่เจอเทล บรรลัยไหมล่ะโอ้โหโหยิงแบบ ซอยอะ ซอยจริงๆนะครับช็อตเมื่อกี้จบได้เลยนะเนี่ย
Double kill.
จบเลยจบเลย เอาเลยจบเลย จบได้เนี่ยตอนนี้ ตีป้อมสิ ไม่นะ เกมกำลังจะพลิกถอยก่อน
Retreated.
ดูว่าจะเอาต่อ เอาไง แต่ผมอยากเอา mega creep อยู่นะ ยูทูบเบอร์สามทาง ยูทูบเบอร์ต้องสามทาง นะครับ ยูทูบเบอร์สามทาง เฮ้ยโตโร่นายคิดเหมือนเราไหม ไปดันบนกันดันเลนบนรวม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  นะครับเราก็จะดันเลนบนนะ ขอคีบป่าสักตัวได้ไหม ตอนนี้ไม่ว่ากันเนาะ เฮ้ย เรดัสมาแล้ว แล้วไงวะ อยากได้ป้อมอ่ะ มึงเอาเคดัสเลยกูจะป้อม กลางกลางกลาง
Pay attention to middle lane.
ไหวนะระวังกลาง
The cosmic winds guide me.
โอ้โห มาแล้วครับ
Retreat.
หนึ่งตัว
You have defeated an
เราอาจสู้ได้นะ แต่ โตโร่ต้องยืนหนาๆไว้ นะ เฮ้ยผมว่าผมสู้ได้อยู่
Bloodbath.
นะเฮ้ยปิดเพื่อนปิดเพื่อนปิดสวย
Shut down.
คีปตีป้อมแตก เฮ้ยซานิส สวยซานิสเป็นคนปิดเกม นะครับ และก็ขอ ขอบคุณ MVP ที่ได้แก่ใครวะ ผมก็ไม่รู้นะว่าใครได้ MVP แต่ดูแล้ว ผมว่าคนนั้นก็คือไม่ใช่ผมแน่ๆ เพราะว่าผมตายเยอะไปหน่อยนะครับ ตายเยอะมากด้วยล่ะ ปิง นั่นไงผมคะแนนอันดับที่3ใครคะแนนอันดับที่1เฮ้ย โลเทลผมขึ้นด้วย สุดยอดไปเลยลูกพี่อ่ะ ชอบคำนี้ว่ะ เฮ้ย ลองมั่งกดไลค์กดไลค์ ได้ข่าวว่าเจ๋ง ลืมจ่ายค่าเน็ตด้วยนะ ตัวยาวๆ ไม่ต้องห่วงนะ ดูแลตัวเองทำที่ดีที่สุด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย